หลายวันที่ผ่านมาครับได้เกิดเหตุอุกฉกรรจ์หลากเหตุในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้ของไทย โดยกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบได้ทำการสังหารเจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐและพลเรือนเป็นจำนวนมาก แต่เป้าหมายส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นนั้น ดูเหมือนจะเป็นการพุ่งเป้าไปยังพลเรือนซะมากกว่าทำให้เกิดการตั้งคำถามขึ้นมาครับว่าทำไมกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบถึงเลือกให้พลเรือนเป็นเป้าหมาย โดยวันนี้ครับ Valor Tactical จะมาเล่าให้ฟังกัน โดยนำตัวแปรในไทยมาเชื่อมโยงกันด้วยครับ คืออย่างนี้ครับ ในหน่วยงานทหารหรือว่าหน่วยงานตำรวจ เวลาที่เขาจะกระทำการหรือปฏิบัติการอะไรสักอย่าง เขาต้องมีการวางแผน มีการประเมิน และมีการตกลงใจกันไว้ก่อน ซึ่งมันก็เกิดขึ้นในกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบด้วยเช่นกันครับ โดยกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบจะมีการประเมิน วิเคราะห์ และคาดการณ์ผลลัพธ์ของการกระทำของพวกเขา ซึ่งสิ่งนี้นี่เองครับเป็นจุดที่พลเรือนได้เข้ามามีบทบาทในฐานะเป้าหมายของพวกเขา โดยหากมองจากเลนส์ของกลุ่มผู้ก่อการร้าย และผู้ก่อความไม่สงบ พลเรือนนั้นจัดเป็นสิ่งที่เรียกว่า Soft Target ชั้นดีของพวกเขา โดยเฉพาะกลุ่มพลเรือนที่พวกเขามองว่าไม่มีความเกี่ยวข้องกัน หรืออยู่ฝั่งตรงข้ามกับพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นการนับถือศาสนาที่ต่างกัน เชื้อชาติที่ต่างกัน รวมไปถึงการฝักใฝ่ในฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง และถ้าหากมองในแง่ของกลุ่มผู้ก่อการร้าย หรือกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบที่มีความสัมพันธ์อันดีกับผู้สนับสนุนในพื้นที่ของพวกเขา การโจมตีเป้าหมายที่ผู้สนับสนุนในพื้นที่ มองว่าเป็นฝั่งตรงข้ามกับพวกตน ย่อมสร้างเสียงสนับสนุนได้ระดับหนึ่งด้วยเช่นกัน และยังสร้างภาพลักษณ์การแยกปลาออกจากน้ำของกลุ่มผู้ก่อเหตุ ในการแยกพลเรือนที่กลุ่มผู้ก่อเหตุมองว่าเป็นพวกตน กับกลุ่มพลเรือนที่ถูกมองว่าไม่ใช่พวกตน แล้วทำไมถึงต้องเป็นพลเรือนล่ะครับ อ้างอิงจากงาน paper ของมหาวิทยาลัยเอสเซกและคำบอกเล่าของเจ้าหน้าที่บ้านเรานะครับ เขาบอกว่าเหตุผลแรกนั้นก็คือการใช้ทรัพยากรที่น้อยครับ โดยทรัพยากรน้อยที่ว่าเนี่ยมองได้แบบนี้ครับ เราจะลองนำ2เหตุการณ์มาเทียบดูกัน อย่างในเหตุการณ์การโจมตีฐานปฏิบัติการของหน่วยนาวิกโยธินที่อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสเมื่อปีพ.ศ. 2556 กลุ่มรุนดากุมปูลันเกอจิวหรือ RKK ต้องใช้กำลังคนและอาวุธจำนวนมากในการโจมตีฐานของเจ้าหน้าที่ ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมาครับกลุ่ม RKK ต้องเสียกำลังคนไปมากถึง 16 คน แถมอาวุธเนี่ยก็ถูกยึดไปเป็นจำนวนมาก ซึ่งถ้ามองจากเลนส์ของผู้วางแผนเนี่ยทรัพยากรของกลุ่ม RKK ถูกใช้ไปเป็นจำนวนมากทั้งกำลังคนและอาวุธมิหนำซ้ำเนี่ยยังไปแพ้เขาอีกด้วย จะเอาไป PR ก็ไม่ได้ เรียกได้ว่าลงทุนทรัพยากรไปเยอะแต่กลับขาดทุนย่อยยับ ในขณะที่เหตุการณ์สังหารหญิงวัยชราตาบอดกลับลงทุนทรัพยากรที่น้อยมาก ซึ่งก็คือปืนพกขนาด 9 มิลลิเมตรส่วนเหตุการณ์สังหารพลเรือนในอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสก็ใช้จำนวนผู้ก่อเหตุเพียงแค่ 6 คน แต่ผลที่ได้กลับมาสามารถสร้างแรงกระเพื่อมเป็นวงกว้างได้เป็นอย่างดี แถมใช้ทรัพยากรทั้ง manpower แล้วก็อาวุธเนี่ยน้อยกว่าการโจมตีฐานนาวิกโยธินซะอีก ซึ่งก็ตามมาด้วยเหตุผลที่ 2 ครับ นั่นก็คือความเสี่ยงที่น้อยกว่าด้วยนั่นเอง คงพูดได้ครับว่า99% 99.99 ของพลเรือนส่วนใหญ่นั้นไม่ได้ครอบครองอาวุธปืน ดังนั้นความเสี่ยงที่จะถูกสวนด้วยอาวุธปืนเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย กลับกันในขณะที่การโจมตีเป้าหมายที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือทหารเนี่ยต่อให้เตรียมตัวมาดีขนาดไหน ความเสี่ยงที่จะถูกยิงสวนย่อมมีเป็นแน่แท้ ซึ่งอาจก่อให้เกิดการสูญเสียในส่วนของฝ่ายผู้ก่อเหตุด้วยเช่นกัน เหตุผลที่ 3 ก็คือสามารถสร้างกระแสเป็นวงกว้างได้ครับ การโจมตีเป้าหมายที่เป็นพลเรือนย่อมสร้างแรงกระเพื่อมได้มากกว่าเป้าหมายที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือเกี่ยวข้องกับรัฐบาล ดูได้จากสื่อต่างๆ ที่ให้ความสนใจอย่างท่วมท้น ซึ่งในมุมมองของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบหรือกลุ่มผู้ก่อการร้ายแล้ว นี่เป็นการโปรโมทที่ได้ยอด engagement อย่างล้นหลามเลยทีเดียว ซึ่งก็ตามมาติดๆกับเหตุผลที่ 4 ครับ นั่นก็คือสร้างผลกระทบต่อความน่าเชื่อถือของรัฐบาล การโจมตีพลเรือนนอกจากจะสร้างกระแสเป็นวงกว้างได้แล้ว ยังตามมาด้วยการตั้งคำถามต่อความน่าเชื่อถือของรัฐบาลครับ เพราะว่าการที่รัฐบาลปล่อยให้พลเรือนตกเป็นเป้าโจมตีได้ ย่อมสร้างแรงกดดันที่ตามมาต่อรัฐบาลที่ไม่สามารถปกป้องราษฎรของตนได้ ซึ่งผู้กระทำก็หวังจะใช้การก่อเหตุเป็นแรงผลักดัน และก็แรงกดดันที่มากพอที่จะทำให้รัฐบาลทำตามข้อเรียกร้องที่กลุ่มผู้กระทำต้องการนั่นเองครับ และในส่วนของเหตุผลที่ 5 ก็คือการสร้างความกลัว ความกลัวความวิตกกังวลนั้นสามารถแพร่กระจายไปได้ทั้งกลุ่มพลเรือน รวมไปถึงเจ้าหน้าที่รัฐด้วย โดยผู้ก่อเหตุต้องการใช้ความกลัวให้กลายเป็นเครื่องมือ และเป็นอิทธิพลทางจิตวิทยาที่สร้างความหวาดกลัวและความหวาดระแวงขึ้นมา โดยเฉพาะกับกลุ่มพลเรือนที่ต้องตกเป็นเป้าหมาย และต้องอยู่อย่างหวาดระแวง ส่งผลให้พลเรือนต้องเสาะหาที่อยู่ใหม่ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตนั่นเอง แล้วเมื่อสถานการณ์เป็นอย่างนั้น ฝ่ายผู้ก่อเหตุก็ยิ่งฮึกเหิมขึ้นไปอีก และเหตุผลข้อที่ 6 ก็คือเพื่อการฝึกนั่นเองครับ ในการจะทำให้ความขัดแย้งสามารถดำเนินต่อไปได้ ก็ต้องมีการเพิ่มกำลังคนชุดใหม่มาทดแทนกำลังคนชุดเก่า ซึ่งมันก็ต้องมีขั้นตอนในการสร้างกลุ่มคนเหล่านี้ขึ้นมา เหมือนกับ step การฝึกทหารยังไงอย่างนั้น แต่ว่าในแง่ของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบหรือผู้ก่อการร้าย อาจจะเริ่มจากการกระทำต่อ soft target อย่างพลเรือนที่ไม่สามารถตอบโต้ได้ และเมื่อกระทำจนคุ้นเคยและมีประสบการณ์มากพอแล้ว ก็จะขยับไปเป็น hard target อย่างเจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐที่ติดอาวุธครับ ซึ่งนี่แหละครับคือ 6 เหตุผลที่ว่าทำไมผู้ก่อความไม่สงบถึงเลือกโจมตีพลเรือนที่ไร้ทางสู้ แล้วทุกคนคิดเห็นยังไง ก็ลองแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับ 511 Week โปรแรงตลอดทั้งสัปดาห์วันที่ 5-11 พฤษภาคมนี้ครับ ร้านเราครับ จัดโปรลดหนักทั้งแบรนด์ 511 Tactical ลด 15% ของเด็ดเพียบ Rich Pants จาก 3,800 เหลือ 3,230 ABR Pro Pants จาก 3,000 เหลือ 2,550 Apex Pants สุดเท่เหลือ 3,230 Defender Flex Slim Jean ลดเหลือ 3,060 Flag Baler Cap ใบละ 935 เท่านั้นช็อปครบ 5,500 รับฟรี หมวก 511 Limited Edition 1 ใบของแท้จำนวนจำกัดครับ โดยสามารถช็อปได้ทุกทางของร้าน Valor Tactical เลยนะครับ